โน้ตบุ๊กปัจจุบันครับ มีอะไรมาให้เซอร์ไพรส์อีกแล้ว เจอกับทศวันนี้ เดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์วางอยู่ข้างหน้านี้ คอยติดตามครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ชาว ไอ ที City ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับทศอีกแล้วนะครับ เจอกับทศที่ไรก็มีสาระน่ารู้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของสินค้าโปรโมชั่นดีๆ มาให้กับลูกค้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามาให้นะฮะลูกท่านเลือกนะครับสามรุ่นนะครับสามโมเดลที่เป็นราคาพิเศษนะฮะย่อมเยามากสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันสำหรับใครที่ชอบเรียนออนไลน์ แต่วันนี้ผมมีคำถามจากลูกค้าบอกว่า Dell Inspiron สามห้าหนึ่งหนึ่ง กับ สามห้าหนึ่งห้า มันต่างกันยังไงนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยตรงนี้อธิบายก่อนนะครับ สามห้าหนึ่งหนึ่ง Processor ที่เราใส่มาจะเป็น Intel Processor ไอ สาม ไอ ห้า แล้วก็ ไอ เจ็ด นะครับ ส่วน สามห้าหนึ่งห้า หรือ สามห้าศูนย์ห้า หรือ ห้าสี่หนึ่งห้า ที่ลงท้ายด้วย หนึ่งห้า เราจะใช้ Processor ที่เรียกว่า เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับ เราจะได้ไม่จำผิดจำถูกว่าเราจะซื้อรุ่นไหนยังไง แต่ ภายใต้แบรนด์ Dell เนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าจะลงเป็นผลิตภัณฑ์อะไร ไม่ว่าจะเป็น Intel หรือ เอ เอ็ม ดี Dell เราดูแลให้อยู่แล้วนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้สินค้าที่ผมจะนำมาเสนอนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นี่เอง Dell Inspiron สามห้า หนึ่งห้า อ่าเป็นไง บางเฉียบเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นสไตล์เดิมนะครับ ทรงอิทธิพลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะให้ดูมีมาอยู่ สอง สีนะครับ ก็มีตัว Carbon Black แล้วก็ Platinum Silver นะครับ รุ่นที่เราจะเสนอมี สาม รุ่นนะครับ มาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ที่เรียกว่า เอ เอ็ม ดี Athlon เอ เอ็ม ดี Ryzen สาม แล้วก็ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า อันนี้ built in มาในเครื่องนะครับ ทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ รุ่นที่แนะนำรุ่นแรกนะครับ ที่จะให้กับลูกค้าได้รู้ก็คือในส่วนของ เอ เอ็ม ดี Athlon Athlon ตัวนี้นะครับ เราให้มาด้วยโปรเซสเซอร์ Athlon RAM สี่ จิก นะครับ แล้วก็ให้ Hard Drive มาหนึ่งเทราไบต์นะครับ มี เอส อาร์ มี Windows มี Microsoft Office มาพร้อมเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่ม เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์มากนะครับ Athlon RAM สี่ จิก Hard Drive หนึ่งเทราไบต์นะครับ หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ มี Keypad numeric นะครับ ครบ อ่า ยู เอส บี ให้มา สาม ช่อง Card Reader มีรับประกันนาน สอง ปีนะครับ แล้วก็ On-Site Service สอง ปีเต็มนะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือได้ Microsoft Office ที่เป็นของแท้มาเลยนะครับ มาติดตัวพร้อมกับ Windows ตัวใหม่ล่าสุด Windows สิบเอ็ด นะครับ Windows สิบเอ็ด ของเรานั่นเอง แต่เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าราคาอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานในส่วนของ Office เด็กนักเรียนนักศึกษาใช้งาน ซูมเรียนออนไลน์ใช้ทำงานที่บ้าน ปัจจุบันไม่ต้องการซื้อสินค้าที่แบบ สูงมาก แต่ต้องการบริการหลังการขายที่ดี มี On-Site Service คอยปรึกษา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ Dell นี่แหละครับ มิฉะนั้นตัว Dell สามห้าหนึ่งห้า Athlon RAM สี่ Hard Drive หนึ่ง เทราไบต์เนี่ย ราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยถือว่าคุ้มมาก ตัวนี้จะให้มา สอง สีนะครับ ก็คือมีตัว Carbon Black แล้วก็ตัว Platinum Silver ส่วนตัวที่ สอง นะครับ ก็คือตัว AMD Ryzen สาม นะครับ ตัวนี้จะให้ RAM มาที่แปด กิกะไบต์ แล้วก็ให้ SSD ตัวนี้ให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็น สิบห้าจุดหก ที่เป็น Full HD นะครับ Full HD นะครับ รับประกันนาน สอง ปีนะครับ แล้วก็ On-Site Service มา มี Windows สิบ Windows สิบเอ็ด แล้วก็มี Microsoft Office ที่บิวเข้ามาในตัวด้วย อันนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เราให้ฟรีมา ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และก็ตัวที่ สาม จะเป็น Processor AMD Ryzen ห้า นะครับ คือตัว Ryzen ห้า นั่นเองนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามา ตัวนี้ก็เหมือนกันกับตัว Ryzen สาม ก็คือเพิ่ม RAM เข้ามาเป็นแปดจิกนะครับ แล้วก็เป็นตัว SSD สองร้อยห้าสิบหก มี Microsoft Office มี Windows Original มาเป็น Windows สิบเอ็ด Windows สิบ Build มาเรียบร้อย และประกันนาน สอง ปีเต็มนะครับ ตัวนี้ มีพร้อมจำหน่ายที่ ไอ ที City แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห เก้าเก้าเก้า เป็นฤกษ์งามยามดีของปีนี้นะครับ จุดเด่นของแต่ละรุ่นนะครับ คือได้หน้าจอที่เป็นไซส์ใหญ่กว้างมาตรฐานอยู่แล้วของ Dell นะครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายที่ดีซื้อสินค้าไปแล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับ Dell ทุกตัวทุกรุ่นนะครับ สามารถเพิ่มอัปเกรด RAM Hard Drive SSD ได้อิสระเปลี่ยนเข้าถอดออก เปลี่ยนเข้าถอดออกตามสไตล์ของแบรนด์อเมริกานะครับ ด้วยความคุ้มค่าที่ว่าอึดทนนะฮะอยู่กับ Dell ของเราแล้ว On-Site Service หลังการขายคืออะไรก็คือกรณีลูกค้ามีปัญหาโทรเข้า Dell Support นะครับ แล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลปรึกษาปัญหาให้ทุกท่านได้ แค่นั้นยังไม่พอตอนนี้ Dell เราทำแคมเปญมาใหม่ สามารถซื้อประกันนะครับเพิ่มเติมจาก สอง ปีเป็น สี่ ปีได้แล้วนะครับที่ ไอ ที City หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับมิฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจในส่วนของ Dell ความคุ้มค่าอึดทนนะครับ เราจะแนะนำให้เลย สาม รุ่นนี้สำหรับงานในช่วงนี้ครับตัวแรกก็คือ Athlon หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ สอง AMD Ryzen สาม หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ สาม คือ AMD Ryzen ห้า หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจติดต่อได้ที่ ไอ ที City ทุกสาขาอ้าววันนี้แค่นี้ก่อนนำเสนอแค่นี้ รอบจะไปเจอกันครับผม